ភពដដែលបន្តថាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងនោះប្រទេសកម្ពុជាបានអនុញ្ញាតឲ្យចិនមានសិទ្ធិផ្ដាច់មុខប្រើប្រាស់មូលដ្ឋានកងទ័ពជើងទឹករាមក្នុងរយៈពេល30ឆ្នាំហើយកិច្ចព្រមព្រៀងនេះអាចនឹងបន្តឡើងវិញនៅរៀង
โอ้จีนสงสัยต้องลองว่าอียังวะเลยนะครับเพราะล่าสุดทางฮุนเซนได้ออกมาประกาศว่าไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเสียโนวิลท่าเรือเรียมหรือว่าท่าเรือกัมปงชำที่กำลังจะเสร็จก็จะอนุญาตให้เรือรบของญี่ปุ่นมาใช้บริการจอดเทียบท่าได้ทุกๆท่าเรือนะครับโอ้ my god ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรือรบรวมถึงเรื่องเศรษฐกิจภายในประเทศของพวกเขาด้วยย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกๆคนรู้กันทางกัมพูชาเนี่ยมีการประกาศว่า ให้เรือรบของสหรัฐอเมริกาเข้ามาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือสีหนุของพวกเขาได้ซึ่งการประกาศครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำให้คนประเทศกัมพูชาทั้งประเทศรวมถึงคนจีนน่าจะแปลกใจกันไปตามๆกัน เนื่องจากย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสัก8ปีกัมพูชาเองก็เป็นประเทศที่ประกาศออกมาเองว่าจะไม่ให้อเมริกาเอาเรือรบมาจอดที่ท่าเรือสีหนุเนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาได้รับเงินสนับสนุนจากจีนแบบเต็มที่คือจีนเนี่ยพูดอะไรกัมพูชาก็พร้อมที่จะเชื่อฟังไปทั้งหมดซึ่งในตอนนั้นกัมพูชาก็คงจะเลือกฝั่งอย่างชัดเจนว่าจะอยู่ทางฝั่งจีน ก็เลยเลิกคบกับอเมริกาแต่อยู่ดีๆณปัจจุบันนี้หลังจากที่มีข่าวว่าจีนเลิกให้เงินสนับสนุนกับทางกัมพูชาทางกัมพูชาเนี่ยก็แลบลิ้นแผลบๆแล้วก็หางโผล่นะครับเปลี่ยนฝั่งในทันทีบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วกัมพูชาจะให้อเมริกาเอาเรือรบมาจอดที่ท่าเรือได้ซึ่งพอหลังจากที่มีการประกาศได้แค่วัน2วันนะครับก็มาตามนัดในทันทีสำหรับเรือรบของอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสื่อหลายๆสื่อก็ออกมาวิเคราะห์ว่าการมาของอเมริกาอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่า ทางอเมริกาจะมีการช่วยเหลือเศรษฐกิจของกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรแบบนี้ เพียงแต่พอทหารอเมริกามาแล้วเนี่ยแกก็ดันบอกชัดเจนนะครับว่าแกมาเที่ยวเฉยๆนี่อะไรที่เป็นของกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาจะต้องเป็นคนจัดการแก้ไขกันเอาเองซึ่งหลังจากที่มีการประกาศออกมาแบบนี้นะครับข่าวของทหารอเมริกาในกัมพูชามันก็เงียบลงในทันทีและหลังจากนั้นอีกเพียงแค่วัน2วันเท่านั้นอยู่ดีๆมันก็มีเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่องเพราะทางฮุนเซนได้มีการตอบรับการเข้ามาเยือนของอาริกะทาเคโอะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเขาเดินทางไปที่กัมพูชาในช่วงวันที่ 20 ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่มีการเจอกันของนายฮุนเซนและก็ผู้นำของญี่ปุ่นนายฮุนเซนก็ได้ประกาศออกมาในทันทีนะครับว่าณปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้งเนื่องจากเราจะอนุญาตให้ทางเรือรบของประเทศญี่ปุ่นนั้นสามารถเดินทางเข้ามาจอดเทียบท่าในท่าเรือของกัมพูชาได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือสีหนุท่าเรือเรียมที่ณปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีเรือรบของจีนจอดอยู่หรือว่าจะเป็นท่าเรือกัมปงชำที่ณปัจจุบันนี้ยังคงก่อสร้างกันอยู่โดยใช้เงินทุนจากประเทศจีน เพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยจะอนุญาตให้จอดเฉพาะท่าเรือของสีหนุก่อนนะครับเพราะท่าเรืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเรียมปัจจุบันนี้ยังคงมีท่าเรือของจีนจอดอยู่ คิดดูถ้าอยู่ดีๆเรือรบของญี่ปุ่นโผล่มาจอดเนี่ยรับรองว่ามันจะต้องหาแน่นอน ซึ่งก็คงจะต้องรอให้เรือรบของจีนออกไปก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าเรือรบของจีนเขาจะออกหรือเปล่านะส่วนท่าเรือกัมพูชาอันนี้คือถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ญี่ปุ่นก็จะสามารถนำเรือเข้ามาจอดได้ในทันทีซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ท่าเรือกัมปงชำได้สร้างเสร็จอาจจะไม่ใช่เรือรบของจีนที่จะมาจอดเทียบท่านี้เป็นลำแรกแต่จะเป็นเรือรบของญี่ปุ่นนี่แหละที่จะเข้ามาจอดเป็นลำแรกซึ่งก็ถือว่าแปลกเพราะอย่างที่บอกท่าเรือกัมปงชำที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็เป็นเงินทุนจากจีนแบบ 100% ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางจีนเนี่ยจะอนุญาตให้เรือรบของประเทศอื่นๆเข้ามาจอดได้หรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับมีการวิเคราะห์ของสื่อกัมพูชาว่าที่กัมพูชาอนุญาตให้เรือรบของญี่ปุ่นเข้ามาจอดในครั้งนี้มันก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าการกู้ยืมเงินอีกเหมือนเดิมเพราะเนื่องจากเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของนายฮุนเซนว่าจำเป็นจะต้องหาเงินกู้เข้ามาอุ้มเศรษฐกิจของกัมพูชาให้ได้เพราะในก่อนหน้านี้ก็เคยเดินทางไปที่จีนเคยเดินทางไปที่ประเทศแถบตะวันออกกลางเคยหวนกลับไปคุยกับอเมริกาแต่ก็ไม่มีประเทศไหนเลยที่ให้เงินทุนในการกู้ยืมเงินกับฮุนเซนนะครับสุดท้ายก็จำเป็นจะต้องกลับมาพูดคุยกับทางญี่ปุ่นเพื่อที่จะขอกู้ยืมเงินมาใช้เป็นการด่วนและถึงแม้ว่าทางนายฮุนเซนจะยืนยันว่าญี่ปุ่นนั้นสามารถนำเรือรบเข้ามาจอดในกัมพูชาได้แต่ทางฝั่งญี่ปุ่นยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะมีการนำเรือเข้ามาจอดจริงๆหรือเปล่าหรือจะอนุมัติเงินกู้ให้กับทางกัมพูชาหรือเปล่าซึ่งถ้าหากมีการเปิดเผยออกมายังไงเดี๋ยวนะจะเอาข่าวมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันอีกทีกันละกันแต่ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่ทางฮุนเซนเนี่ยได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าได้อนุญาตให้ญี่ปุ่นเอาเรือรบของพวกเขามาจอดที่กัมพูชาได้ตามสะดวก คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าให้กำลังใจสมเด็จฮุนเซนอย่างเต็มที่เพราะเขาพยายามหาเงินที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศกัมพูชาให้ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ยินดีที่จะคบค้าสมาคมกับทุกๆประเทศถ้าประเทศเหล่านั้นยินดีที่จะนำเงินมาซื้อที่ดินในประเทศกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการกระทำแบบนี้คือแสดงว่ากัมพูชากำลังจะออกจากการเป็นลูกไล่ของจีนแล้วใช่ไหมซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เราจะต้องอยู่ฝั่งประเทศเสรีไม่ใช่อยู่ฝั่งประเทศคอมมิวนิสต์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเย่เย่หันไปยืมเงินญี่ปุ่นอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้นำเขมรแห่ออกไปยืมเงินประเทศนู้นประเทศนี้เยอะแยะเต็มไปหมดแต่กลับบอกให้ประชาชนนั้นหุบปากห้ามพูดห้ามวิจารณ์การกระทำของทางรัฐบาลห้ามพูดเรื่องการเมืองขนาดเป็นเรื่องผลประโยชน์ภายในประเทศก็ห้ามไม่ให้พูด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่าประเทศเสรีหลายๆประเทศจะหวนกลับมาช่วยเหลือกัมพูชาในหลังจากนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้นำของกัมพูชาวันๆวิ่งวุ่นแต่เรื่องหากู้เงินจากต่างประเทศทั้งๆที่มีเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้นเช่นเรื่องเกาะกูดผู้นำของไทยประกาศว่าเกาะกูดเป็นของพวกเขาแต่ผู้นำกัมพูชากลับไม่สนใจใยดีเลยแม้แต่นิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการอนุญาตให้ญี่ปุ่นนำเรือมาจอดที่ท่าเรือเรียมได้มันจะไม่ทำให้กัมพูชากลายเป็นสนามรบของหลายๆประเทศในหลังจากนี้หรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่มันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้เลยที่สมเด็จฮุนเซนจะมีการอนุญาตให้เรือญี่ปุ่นมาจอดที่ท่าเรือเรียมซึ่งเป็นท่าเรือของจีนแบบ 100% ถึงแม้จะอยู่ในกัมพูชาแต่ณปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่ของกัมพูชาไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นข่าวปลอมที่ถูกปล่อยออกมาจากฝ่ายค้านที่ไร้ประโยชน์พวกเขาไม่ต้องการให้กัมพูชานั้นพัฒนาพวกเขาต้องการให้ประชาชนกัมพูชานั้นแตกแยกเราอย่าไปเชื่อข่าวปลอมอะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมจะต้องอนุญาตให้นำเรือของญี่ปุ่นมาจอดที่ท่าเรือเรียมซึ่งเป็นท่าเรือที่ตอนนี้ก็มีเรือของจีนกำลังจอดอยู่ นี่อาจจะเป็นข่าวปลอมเพราะช่วงหลังๆมีข่าวปลอมถูกปล่อยออกมาจากสื่อต่างประเทศค่อนข้างมากคนเขมรจำเป็นจะต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะมีทั้งเห็นด้วยกับข่าวนี้สนับสนุนข่าวนี้แล้วก็มีทั้งที่ไม่เชื่อข่าวนี้แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นข่าวปลอมแต่ตรงๆนะข่าวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นข่าวจริงนะครับเพราะมันมีคลิปเป็นการเจอกันระหว่างผู้นำของกัมพูชาคือนายฮุนเซนแล้วก็ผู้นำของญี่ปุ่นเผยแพร่ออกมาด้วยนะครับแล้วก็มีบทพูดของนายฮุนเซนเนี่ยเผยแพร่ออกมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนาคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นข่าวปลอมนะแต่นาก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆทางฮุนเซนเนี่ยเขาถึงได้อนุญาตให้เรือรบของญี่ปุ่นไปจอดที่กัมพูชาได้ซึ่งถ้าจอดที่ท่าเรือเสียนุเนี่ยอันนี้ก็ไม่แปลกเพราะล่าสุดทางอเมริกาก็เพิ่งจะเข้ามาจอดแต่จะอนุญาตให้เข้าไปจอดที่ท่าเรือเรียมที่ณปัจจุบันนี้ก็มีเรือจีนจอดอยู่นะครับจะให้เข้าไปจอดเพื่อ รวมถึงท่าเรือกัมปงชำที่กำลังทำกันอยู่ก็เป็นทางกลุ่มทุนจากรัฐบาลจีนเข้ามาทำไว้แล้วอยู่ดีๆจะให้เรือรบของญี่ปุ่นไปจอดซะอย่างนั้น ก็งงๆกับการตัดสินใจของฮุนเซนเขาเหมือนกันอยู่ดีๆมาตัดสินใจทำอะไรแบบนี้แล้วตอนที่ตัดสินใจเนี่ยได้ปรึกษาประเทศจีนเขาหรือเปล่าถ้าหากจีนเขาไม่อนุญาตแล้วอยู่ดีๆเรือของญี่ปุ่นโผล่ไปจอดเทียบท่าเนี่ยโอ้รับรองว่าหาไม่ออกแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ